ดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะ พิกัดล่างร้อยล้านนะคะ หกหนึ่ง หนึ่งหก หกสี่ สี่หก วิ่งล่างรวยนะคะ วิ่งหก รูดหกฟันหกนะคะ วิ่งล่างที่หลักหนึ่ง วิ่งหนึ่งฟันหนึ่งรูดหนึ่งนะคะ เลขติดล่างนะคะ นาคิโก ให้หลักสี่ หลักห้า หลักเจ็ด หลักเก้า งวดนี้เด่นที่ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า หวยออกวันพฤหัสนะคะ ให้หลักห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด หกนะคะ หลักหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด อาจารย์ชินกัญจน์นะคะ